ก็สวัสดีนะครับ ก็วันนี้เป็นผู้สูงอายุแล้วก็มาคุยกันในเรื่องของหลัก 10 อสำหรับผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็มาลองดูที่มันเข้ากับตัวของลุงหวังไหมนี่ ในหลักของ 10 อ ก็ลำดับที่ 1 ก็คือเรื่องของอาหาร แล้วก็ผู้สูงอายุเนี่ย ก็ไม่ควรจะรับประทานอาหารประเภทเนื้อสัตว์ไขมันหรือแป้งให้มันมากนะครับ พวกนี้ก็จะเกิดโทษเกิดปัญหาขึ้นกับตนเอง ในตัวของลุงหวังเองนั้นก็ปรับไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับ ในเรื่องของอาหาร ก็ยังชอบกินอาหารที่มีพวกแป้งไขมันอยู่ โดยเฉพาะผลไม้ชอบมากเลยคือทุเรียน <laughs> ในทุเรียนก็คงจะมีแป้งเยอะนะครับ ก็เมื่อก้าวเข้าสู่ผู้สูงอายุก็ต้องระวังในเรื่องของการรับประทานอาหารนะครับ ก็ลองปรับกันดูนะครับ ลุงหวังก็พยายามที่จะปรับตัวเองเข้ากับสภาพของคนแก่เหมือนกัน ในลำดับที่ 2 นะครับ ก็คุยกันในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ ตัวอที่ 2 นี่การออกกำลังกาย ถ้าในเรื่องของส่วนนี้แล้วลุงหวังก็คงจะใช้ได้นะครับ ก็ยังออกกำลังกายเป็นปกติ เราทำไร่ทำสวนก็มีออกกำลังกายอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ได้ไปวิ่งแบบสมัยก่อนนะครับ เหมือนกับที่ยังเป็นทหารอยู่ แต่ก็เมื่อออกมาแล้วก็ยังออกกำลังกายอยู่บ้าง ยังวิ่งอยู่บ้างนะครับ แต่ในปัจจุบันนี้ก็ลดลง ในวัยของลุงหวังก็น่าจะเลือกที่จะเป็นการเดินไวอะไรทำนองนี้นะครับ ในเรื่องของการออกกำลังกาย ในหัวข้อนี้ก็ลุงหวังก็คงไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่สำหรับในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ ข้อนี้ก็น่าจะผ่าน ในส่วนของอที่ 3 ก็คืออนามัยนะครับ ในเรื่องของอนามัยนี่สุขอนามัยในส่วนตัวของลุงหวังก็พยายามปรับให้มันสมดุลนะครับ เราต้องดูตั้งแต่ระบบการขับถ่ายของเราเป็นอย่างไรนะครับ ระบบสุขาภิบาลในตนเองในครอบครัวนะครับ การเลิกเหล้าเลิกบุหรี่นี่ก็ ในปัจจุบันนี้ก็เลิกหมดแล้วนะครับ ไม่เลิกอยู่อย่างเดียวคือการดื่มนม <laughs> ดูดนม <laughs> นะครับ ก็เป็นเรื่องของสุขอนามัยนะครับ ก็ดูทั้งในส่วนของตัวเองว่าในปัจจุบันนั้นก็มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรบ้างในร่างกายนะครับ ก็พยายามปรับปรุงนะครับ ไปพบแพทย์นะครับ ขอคำแนะนำรับยามารับประทาน อย่างในตัวของลุงหวังก็เป็นเบาหวานด้วยนะครับ ก็ต้องหลีกเลี่ยงอาหารประเภทแป้งนะครับ ของหวานต่างๆ นี่ก็เป็นสุขอนามัยของเรานะครับ ก็พยายามควบคุมให้เข้าระบบ ในส่วนนี้ก็ทำไม่ได้ดีเหมือนกันนะครับ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วในหัวข้ออนามัยนี่ลุงหวังก็จะได้สัก 50% ใน 100 ละมั้งครับ ในหัวข้อที่ 4 ก็คือเรื่องของอุจจาระปัสสาวะนะครับ ในอที่ 4 นี่อุจจาระปัสสาวะในส่วนของร่างกายลุงหวังนี่ก็มีปัญหาเหมือนกัน เขาบอกว่าถ้ามีปัญหาเรื่องอุจจาระปัสสาวะก็แก้ตามสาเหตุนะครับ ลำดับแรกเลยคือต้องไปหาแพทย์หาหมอก่อนนะครับว่าเราเป็นยังไงระบบขับถ่ายท้องผูกเป็นประจำไหมนะครับ อย่างลุงหวังนี่ท้องผูกเป็นประจำก็ต้องกินยาช่วยระบายระบบขับถ่ายนะครับ ทำให้ร่างกายกลับมาสู่ความปกติในเรื่องของอุจจาระปัสสาวะนะครับ เราก็สังเกตดูนะครับในปัสสาวะของเรานะครับ มันขุ่นมันใสมันแดงมันเหลืองมีปัญหาก็ต้องไปพบแพทย์นะครับ ลุงหวังก็ไปพบแพทย์ประจำนะครับ ตามนัดหมายมีความผิดปกติอะไรก็แจ้งให้หมอท่านทราบนะครับ ให้แพทย์ทราบ ในหัวข้อที่ 5 นี่เป็นเรื่องของอากาศนะครับ ก็ควรที่จะอยู่ในที่อากาศถ่ายเทนะครับ แล้วก็มีแสงแดดส่องถึงนะครับ ในวัยชรานะครับ ก็จะต้องการแสงแดดต้องการอากาศถ่ายเทที่ดีเหมือนกันนะครับ แสงแดดในแสงแดดก็มีวิตามินนะครับ วิตามินดีนะครับ แสงแดดในยามเช้าเราก็เลือกที่จะอยู่ในที่ที่อากาศถ่ายเทได้ดี และมีแสงสว่างส่องให้ทั่วถึง ในหัวข้อนี้ของลุงหวังนี่ก็น่าจะ ผ่านสัก 80-90% ได้นะครับ ก็อยู่ใน บ้านในที่ที่เหมาะสมนะครับ อากาศถ่ายเทได้ดี แล้วก็ได้รับแสงแดดบ้างนะครับ ในหัวข้อที่ 6 นั้นเป็นเรื่องของ อารมณ์นะครับ ตัวอตัวที่ 6 อารมณ์ ก็ทำให้ อารมณ์แจ่มใสร่าเริงอยู่เสมอนะครับ แล้วก็ ไม่หมกมุ่นในเรื่องราวต่างๆนะครับ ก็ไม่ เอามาใส่ใจในชีวิต ประจำวันของเรา ส่วนตัวของลุงหวังก็นั่นแหละสนุกสนานและบันเทิงนะครับ ก็ร้องเพลงไปวันๆก็สนุกสนานดีนะครับ อยู่คนเดียวก็ร้องได้เพลง <laughs> เป็นเรื่องปกติของลุงหวังนะครับ ใน ลำดับที่ 7 ก็คือ อดิเรกนะครับ ตัวอที่ 7 นี่ ก็หางานอดิเรกทำนะครับ ไม่หมกมุ่นกับ สิ่งใดไม่คิดฟุ้งซ่านนะครับ งานอดิเรกเนี่ยก็เยอะแยะนะครับทำในบ้านนี่หาต้นไม้มาปลูกนะครับปลูกไม้กระถางไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ดูให้มันสวยงามก็ จะดูมีชีวิตชีวานะครับ ในเรื่องของหางานอดิเรกทำ นะครับ ในส่วนตัวของลุงหวังนี่ก็งานอดิเรกเยอะแยะนะครับ ก็ทำให้เพลิดเพลิน จำเริญใจไปบางสิ่งก็ทำได้เงินได้ทองนะครับ บางสิ่งก็ทำเพื่อความสนุกสนานบันเทิงนะครับ ก็ทำให้ ชีวิตของเรา มีความสุขนะครับใน ชีวิตของ วัยของเรานะครับ ก็ในหัวข้อของงานอดิเรกนี่ก็ลุงหวังก็น่าจะผ่านนะครับในหัวข้อนี้นะครับ ก็ลองปรับใช้ดูนะครับกับของตนเองนะครับสำหรับผู้สูงอายุคนอื่นก็ลองดูนะครับ ส่วนของลุงหวังนี่เรื่องงานอดิเรกนี่คงไม่มีปัญหาอะไรในข้อนี้ ในหัวข้อที่ 8 ก็คือในเรื่องของความอบอุ่นนะครับ อันนี้ก็เป็น บุคลิกภาพของเราเองนะครับเรา ทำตนเอง ให้อบอุ่นหรือเปล่าสำหรับคนในครอบครัวนะครับ แล้วก็มีความ โอบอ้อมอารีมี มิตรไมตรี อยู่แล้วนะครับสำหรับลุงหวังก็ ไม่มีปัญหาอยู่กับสัตว์เลี้ยงหมาแมวอยู่กับ คุณโสภริยาก็ดูแลเอาใจใส่ลุงหวังเป็นอย่างดีนะครับ ครอบครัวลูกเต้าบุตรหลาน หรือกับคนอื่นก็ไม่ได้มีปัญหาสร้างความ เดือดร้อนให้กับใครนะครับก็ ช่วยเหลือได้ในสิ่งที่เราช่วย คนอื่นได้นะครับอะไรที่มันเกินกำลังหรือ เป็นความหนักหนาของเราเราก็ ช่วยในสิ่งที่เราช่วยได้นะครับ ก็ในข้อของ ความอบอุ่นนี่สำหรับ คนในครอบครัวแล้วก็คนอื่นนี่ลุงหวังก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับครอบครัวอบอุ่นดี เราก็ลองมาปรับใช้กับ ตัวของเราเองนะครับว่า อะไรเหมาะสมไม่เหมาะสม คนที่อยู่ในวัยชรานี่อาจจะมีอารมณ์ แปรปรวนนะครับไม่ปกติหรืออาจจะมีอารมณ์ เดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดี เราก็พยายามปรับตัวเราเองนะครับ ดูบุคลิกภาพของเรานะครับให้ ไม่ให้เป็นที่ น่ารำคาญหรือน่าเบื่อหน่ายสำหรับคนอื่นนะครับ ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสไมตรีจิตสำหรับทุกคนนะครับก็ลองดู สำหรับตัวอตัวที่9ก็คืออุบัติเหตุนะครับ อุบัติเหตุหรืออุบัติเหตุเนี่ย ในวัยของเราเนี่ยที่เข้าสู่วัยชราเนี่ยนะครับก็ มีความจำเป็นต้องระมัดระวังอย่างมาก ยกตัวอย่างเช่นสายตา เราอาจจะ ไม่ปกติไปสายตายาวสายตาสั้นอะไรพวกนี้ ก็ต้องเลือกตัดแว่นนะครับมาใส่ให้มันเหมาะสมในวัยของเรานะครับ หรือถ้าหูไม่ดีนะครับเช่นคนในครอบครัวเนี่ยพูดอย่างได้ยินไปอีกอย่าง แล้วพูดในทางดีเราได้ยินไปในทางร้ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องไปหาจักษุแพทย์ ไปหา หมอหู ตาคอจมูก นะครับ ก็ ดูตนเองนะครับให้ ปกติให้ปลอดภัย ปกติในบ้านเรือนของเราเนี่ยนะครับถ้ามีสิ่งของอะไรที่มันวางเกะกะ ขวางทางนะครับก็ต้องจัด เก็บให้เรียบร้อยเพราะว่า ไม่แน่ วันหนึ่งเราอาจจะเดินหน้ามืด ไปเตะเข้า นะครับก็จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ ก็ปรับใช้สำหรับตนเองใน บ้านเรือนของตนเองนะครับก็ลองดู ตัวที่10นะครับตัวสุดท้ายก็คือ อนาคต อนาคตนี่เป็นยังไงครับ ต้องเตรียมตัวเลยครับ เข้าสู่วัยชราเนี่ย ก็ต้องมีเงิน มีที่อยู่อาศัย มีหลักประกันในการดำเนินชีวิตนะครับ บั้นปลาย แล้วอนาคตเราจะเป็นยังไงล่ะครับ ก็ทำให้มันอยู่อย่างสบายๆไปจนถึงตายนะครับ คือทุกคนต้องตายแน่นอน แต่ว่าจะอยู่ให้ถึงตายแบบสะดวกสบายขาดใจยังเป็นสุข หรือว่าจะอยู่แบบรันทดไปถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิต ก็ขึ้นอยู่กับตัวของเรานะครับว่าเราจะเลือกทางเดินแบบไหนนะครับ ถ้าอยากจะมีลมหายใจเฮือกสุดท้ายแบบสบายๆก็ต้องเตรียมความมั่นคงให้กับตนเองไว้ในเรื่องของการเตรียมอนาคตนะครับ ก็ลองไปปรับประยุกต์ใช้ดูนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของตัวใครตัวมันนะครับ วางแผนจัดการชีวิตกันเอาเองนะครับ ก็ขอให้สวทุกคนนะครับ จงมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะครับ เป็นร่มโพล่มไทรของลูกหลานอยู่ให้อายุยืนยาวเป็นร้อยปีร้อยร้อยปีนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ